เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เรากูดจะพาทุกทุกคนมาเิ่งเทคโนโลยี Technology, อีกตืมสิ่งหนึ่งเนาะ TUG มา่้าไมลัยนคลองพะเยานั่นก็คือเป็นตู้บริการกาแฟสาธาณะเนาะก็คืออ่าอิที่ต้องการอยากจะดื่มกาแฟหรือว่านอกจากกาแฟก็จะมีเครื่องดื่มอื่นประเภทน้ำเย็นอื่นๆจังสีเนาะก,ก็อว่าสามาทีจะมาที่ตู้นี้ได้แต่ว่าต้องได้เชียค่าบ,บริการเป็นเงินนั่นเองคนสามารถจา่จายในจ่ายด้เป็นเงินสดลือจะสแกน ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะซึ่งอยู่ในตู้นี่ก็จะมีบริการหลากหลายเมนูสปอร์ตนำบ่ว่าจะเป็นกาแฟน้ำปั่นกาแฟก็จะมีประเภทพรอนปั่นต่างๆทุกคนได้เลือกซื้อเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาในโบนด์เนาะรอท่าแป๊บเดียวเพิ่หนึ่งนาทีก็จะได้กาแฟมาดื่มแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวพเ่าจะพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันจะเป็นแบบใด้นะไปเบิ่งพร้อมกันเลยเดี๋ยวจันดาวรอ ทุกคนจะทุกคนแปรง,ปง,ปงอันนี้เป็นตู้บริการกาแฟซื้อแบบเตาบิน,นที่มาอะไระเยาเนี่ก็คือคอันท้าต้องการอยากจะสั่งกาแฟก็ชื่อว่าจะมีให้บริการเนาะจะมีปุ่มให้เราเลือกต้องการอยากจะเอากาแฟแบบไดจังได้คือตัวน,นี้ก็จะมีให้เอาได้เลือกเนาะประเภทเครื่องดื่ม จะมีฮอนมีเย็นมีปั้นมีราคามีต้องการยากจะต้องการบ้านน้อยหรือจำได้เปิดแอปพลิเคชันโมเลสและสแกนได้เลยค่ะจะมีแอปสแกนตอว่าเป็นตัวที่บริการเนาะอย่าดิงใส่เวอร์เทอได้สั่งสสมแต้มเต่าบินนะคะ ต้องทำั่ะีแล้วต้องทำยังไงั้วี่ยนขับลูกค้าประจวามมาแปลงอะลรมันมาแล้วแล้วม่นจะยังไงต่อเพราะความมาสิโค้ดมาคุณเคยกดรับโค้ดเคยแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้อมันจะใช้ยังไงถ้บคุณ เราสุโนะคะเรากำลังทำเครื่องดื่มให้คุณอยู่ทุกใจเพื่อนกับกักทางเพื่ออย่า่อยู่จีนมีนตัวง้แเด็กาษาเพื่อนรใส่กจนหูได้กหมเอไยาสัค่ค้ดื่มเครื่องดื่มอะไรา อย่างวิญญาจะใช้โอลิโอนาจะเล่ใช้รับได้ดูว่ามนเปนแบบไหนอ้โเดี๋ยวลองจิ<อ>้มไปดูตัวนั้นนะอาจารย์สั่งก่อนวเดี๋ยวมันเป็นเมันเป็นเมนูนั้นเนโอลิโอปันภูของไฟต้องสั่งเมนูนี้เท่านั้นใช่ไหม ทีนึ่งแล้วอย่างถ้าตอนนี้ต้องรีด้ะพ่อาจารย์ซิ่งของอะไรเสร็จแล้วกำลังพ่อกำลังติดติดกาแฟอีติมฮะสิปลายบิก็อันนี้เป็นเฉพาะแต่ละขั้นตอนพอในตู้นี้ทุกคนคือจะเห้เม็นบอกว่าจะมีตอนซวงเวลาการบดกาแฟอะไรต่างๆใดต่างมันจะมีวินาทีทางด้านถึงตัวนี้แล้วก็ส่วนทางด้านรูมนี่ก็จะเป็น đi cà phê chị oóc mà nó, hãy để, hãy họ để ở dưới thang nhanh ก็จะเป็น,ม,นมีมะะนาวน,ะนาวา้อ,อจะมีประเภทประเภทของกาแฟประเภทของน้ำน้อ้องมาแล้วอ,อ,อ,อ๋อสั่งไปก่อนมีเรียบรยเดี๋ยวบบใอปล่อกันอนอันนี้เมนย่งนี่เมนย่งตัวนี้กาแฟานมอเค่องดื่มอะดีคะ

เจแล้ว,ลวนี่เลยไหมซื้อเลยเแ็ัแจแบบไม่ได้ละเอียมากจันโงแบบไหนกสซาลาต้ปันเปิดแอปพลิเคชันธนาคารและสแกนได้เลยค่ะ นี่เป็นอันข้องมหาอะไรเขาเลยบอสก็จะเห็นห้องบริษัทบบริษัทชื่อตับบินแต่เดิมเขาเป็นบริษัทตำเงินมาก่อนตัวบุญเติมนี่บอวพัฒนามาเป็นตัวกาแฟมีอยู่อันนั้นเลยบอสมีอยู่ทั่วไปเลยบอสหยุดปีแล้วพอวจะปีล้ะ Bert, มีกแคบเท่คันยืนาลไง้แ้ม่อ้นดเด็กอะไรีคะมีไล่เจ้าป้องนอจากเจาบิดมนมีมเจ้าเจ้าเดียวเจ้าเดียวเลยค่ะเจาบิดเาบิดที่ใหญ่ที่สุดเขาเริ่มเริ่มทำตอนปีไหนช่วงไหนปีที่แล้วปีที่แล้วนะคราบสมบูกาแฟปีที่แล้วแม่สรใช่มบมันจะบูดมาแค่หนึ่งเทง อยู่บ้านห่าก็เห็นเีอยู่หูหม้อเนาะหัหม้อแขล้งอย่างเนี้ยเขาจะเอาไปทดลองอันใายแบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวกาแฟแบบนี้เลยแต่ว่าอันนั้นเอาเงินเอาเป็นเงินแบงก์สดนี่แย่เขาเลยนะอ่าจะสิบห้ามีแต่กาแฟเออเฉพาะกาแฟเบนตอเป็นกาแฟพอบราซิมีแบบให้ห่าเรือแบบสีไล่นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรดาอันาเมนูไห้ห่าเลือกเนาะซึ่งว่าอันต้เต้าบินนี้ก็ถือว่าเป็นห้องบริษัทเต้าบินมาแล้วมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นหลอดกับฝาหลอดกับฝาฮะมีกตกลงมากือฮอฮอ เอาหัวลงมากรามันที่ชเซียนเออมันที่ชิลเซียนส่วนมันประกอบข้างนอกเต่านี่เป็นชื่อของเจ้าของนะอ๋อเจ้าของสิเต่าใช่ค่ะมาแล้วเมนบ้าโอเคมาแล้วมาแล้วอ๋อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของลาเต้ปั่นประมาณนี้เรียงของชิลเซานว่าจะเป็นอะไร อืมแจกไว้ทุกคนเนาะห้อมมีห้อมนมห้อมนมเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นลาเต้ปันอธิบายปุแตกต้างจากนะการที่ใช์อันคนเฮาอันนะเป็นคนเฮนะ็ดเนาะซึ่งตู้อันเตาปิ่นนี้ถือว่าเป็นตู้กาแฟที่อ่าเป็นของบริษัทเอกชนเนาะที่เพิ่นได้ลองเฮ็ดแล้วก็มีทั่วประเทศถือว่าก็ว่าทัวประเทศไทยเนะ่ยทุกคน ก็สําหรับคลิปนี้เนาะก็ที่ว่าจบเพียงเท่านี้ทุกคนเนาะขอขอบอุทุกคนที่ติดตามเนาะอันนี้ที่ว่าเป็นบรรยากาศอยู่ทางในกล้องมหาฮั่นลายพะเยาเนาะชีวิตที่ไทยเองะะทุกคนเนาะ,ะซึ่งว่ากกวางเข้า,าสุ่มขวดแล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะ,ะที่เหาได้มาเห็นแล้วก็คิดว่าซีกันซ่อนอยู่ที่นี้นะ,ะส่วนใหญ่ก็จะมีลากไล่เลยนะ,ะนทุกคนฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กด subscribe ซองมาเป็นหลักของเพืเะะ่อนเนาะขอบใจ